ส่งงานครับ All New 2020 เครื่อง 3,000 สายย่อล้อหุบครับคันนี้ อุ้ย เฮ้ยล้อไม่ออก
ล้อหุบ
เพลาลอยตัดต่อเฟืองท้ายเดิมครับแปลงใช้เบรกเดิมของรถ
ล้อหุบอ่ะ
กระทะขอบ 14 กว้าง 8 นิ้ว
หุบจริง
หาแล้วล้อหน้าเอาเยอะกว่าล้อหลัง แล้ว เข้าตรงไหนครับโอ๊ย ช่วงล่างครับสายย่อ
หน้าสูงกว่าหลังอีก
โอ๊ย
หน้าหน่อยอีก
สายย่อครับชุดบน3ตัวครับแบบกระดาน20 มิล4ตัว เป็นแบบคานไขว้โอ้ยเอาแล้วเด็กติดออกไม่รอด อันนี้แขวนยางเรียบร้อยครับ ยางได้ สายย่อล้อหุบ เอาแล้ว ล้อหน้าเอาเยอะกว่า เจาะหูหน้าครับ ใส่กล่องโหลด้วย กล่องโหลหาย นี่ใส่กล่องโหล2 นิ้วครับ โอ้ย4 นิ้วเฮ้ย สีถลอกเลย อ๋อข้างหน้าสูงกว่าข้างหลังแล้วทำไง
อ้าวไม่คุยเลยเหรอ
ไปตกปลาแล้ว ไม่รู้ใครรับไปไม่รู้ เดี๋ยวเรียบร้อยครับส่งงาน
เดี๋ยวกลับมาแล้ว